อุ้ย พู้น อุ้ย ขาเห็ดตุปุอยู่บาดนี้ พู้น นั่น งามๆ เลย คือกัน นี่ต่อนะ เก็บเห็ดผึ้งเลือดอีกพี่น้อง งามเลย อุ้ย ออกเป็นเงาเลย มา มา พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว ตัวใดพอเอา พอแกงคงสิเอา สวัสดีครับ มื้อนี้ก็วันที่ 27 ตุลาคม 2566 เด้อพี่น้อง ขึ้นเขาคือเก่าพี่น้อง มาหาเบิ่งเห็ดปวกอีก พิกัดกะขึ้นวัดภูพระลานสูงคือเก่านี่ล่ะพี่น้อง พ่อใหญ่คอนกับยายกรบ่ได้ไปทางใดดอก มื้อนี้ยายกรบ่ได้มา เพิ่นบ่สบาย เพิ่นไปหาหมออยู่เดช ลูกชายพาไป อยากมาเก็บเห็ดพอแฮงแล้วยายกรก็ได้ หากมาบ่ได้ติ คนบ่สบายเนาะ มาพี่น้อง มาลุ้นมาชมนำกันมื้อนี้ มาเก็บเห็ด พ้อแล้ว แต่ว่าบ่หลายดอกดอก มา มาพี่น้องมา หมู่แรกแหกหมาน บ่ทันได้หาเบิ่งหมู่มันอยู่พี่น้อง หาเบิ่งหมู่จุ่มๆ บ่มีบ่ ขาใหญ่อยู่นั่น หายาก เอาเลยบ่ สิพอได้แกงอีกบ่มื้อนี้ หมู่แรกแหกหมาน เก็บเห็ดผึ้งเลือดพี่น้อง อู้ ดอกงามเลย สองดอก พู้น โอ้ แข็งอยู่ นะ เก็บเห็ดผึ้งเลือดอีกพี่น้อง โอ้ งามเลย อุ้ย ออกเป็นเงาเลย สามดอกมาทางพี้ มื้อวานก็มาได้บ่เห็น โอ้ เห็ดปวกมาเล็มเมื่อวานนี่ จุ่ม แม่งกินแน่แล้วล่ะ ดอกนี่ พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว มันบาน บานก็เอา ตัวนั้นบ่เอาดอก บ่เอาดอก ดอกตัวใดพอแกงเฮาจั่งเอา ตัวนี้บ่ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ ไป ไปทางพุ้น มีบ่ มีบ่ โอ้โห งามจังซี่นะ เป็นหมู่อย่างขี้หลาย โอ้ย งาม งาม ตัวนี้หอยเดือกินมัน มา มา พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว เมื่อวานบ่เห็น เมื่อวาน มา มา ไปทางพี้ ดอกบานบาดนี้ โอ้ย ตัวใดพอเอา พอแกงจั่งสิเอา
เดี๋ยวพอดอก
นี่บ่ มาพี่น้อง พ้ออีกแล้ว เป็นเห็ดปวกบาน เอาตัวนี้ก่อน หลายมัน ฟังพี่ โอ้ย มันบานพี่น้อง เมื่อวานบ่ได้มา หาแต่ฝั่งทางนั้น พุ้นพี่น้อง กะต่า มันหอยเดือกินมัน แต่ว่ามันก็แข็งอยู่เลยนะ ตัวนี้บ่เอาดอก ตัวนี้แข็ง ออกมาบ่ โอ้ย มันคือบานใหญ่แท้เนาะ พุ้น ยามจูมคือบ่พ้อกันเนาะ นี่ พี่ล่ะพี่น้อง มันก็ยังแข็งอยู่เลยล่ะ หอยเดือกิน นี่ โอ้ย นี่มันเปื่อยเบิ่งแน่ มันอันเฒ่านี่ นี่ เฒ่า นี่ ออกมาทางนี้ นี่ ตัวนี้ เบิ่งก่อนโอ้แข็งอยู่ตัวนี้ บานอยู่บานแข็ง โอ้บ่ได้ตัวนี้ พี่มันเปื่อยมันเปื่อยถึงเบิด กำลังจูม เห็ดขาวดินกำลังออก มาพี่ดอกพี่ เก็บเห็ดขาวดินนะพี่น้องมา หาเห็ดปวกก็ มีแต่เท่าๆ นั่นดีดอกมัน ตัวนี้เอาที่ว่า ดอกหน่อยแห้ง เอาดอกนี้
เอาเลย
เอาเลยเนาะ กำลัง เห็ดขาวดินกำลังออก เอาพี่ คุณดอกนึง กำลังออกเห็ดขาวดินกันนะ ใช่ไหม บ่
เรียนดูเขาค่ะ
เห็ดขาวดินดอกนึง เก็บเรื่อยๆพี่น้องเก็บเรื่อยๆ เห็ดขาวดิน กำลังจุ่มๆเลย เห็ดผึ้งเลือด กำลังออก มาพี่น้องมา เห็ดผึ้งเลือด โอ้ย อะไร โอ้ยพูดแต่ไปสู้กับปลางางลงก่อน เอาขาออกหลายๆก่อน นี่ดอกหนึ่ง โอ้ยงามๆเลย มาดอกพี่ โอ้ย มาดอกงามมา มาพี่มาตรงพี่ เอาละคน มา อุ้ยดอกงามคือกัน นี่ ดอก มา หามาอีกเรื่องบานนี่
เห็ดหานวลจ้ะ
โอ้ ตื่น เห็ดเผิ้งสีชมพู ดอก มาพี่น้องมา เก็บเห็ดเผิ้งดำได้บาดนี้ อุ้ย พุ้น งามๆ อยู่ มา มา มาพี่น้อง บ่ได้เห็ดปวกกัน หาเห็ดเผิ้งดำ เห็ดเผิ้งเลือดขาลายซั่นละพี่น้องเอ้ย อุ้ย นี่ เห็ดหยังนี่ โอ้ เห็ดผีเบื่อ เห็ดถ่าน
เห็ดถ่านบ่พ่อ
เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน นั่น งามๆ เลย โอ้ย เห็ดเผิ้งดำแกงแซ่บคือกันเด้พี่น้อง มาทางพี้ มาทางพี้ เก็บเรื่อยๆ เก็บเรื่อยๆ มา เห็ดเผิ้งเลือดบาดนี้ นี่ เห็ดเผิ้งเลือด เห็ดเผิ้งดำพี่น้อง นั่น โอ้ย นี่ ขาตันจิเลยเลยพุ้น ไป ไป ตามมาพี่น้อง ตามมา โชคๆ มันๆ มื้อนี้ เผิ้งดำเผิ้งเลือดละพี่น้องบาดนี้ โอ้ย ขาเห็ดตุปุอยู่บาดนี้ พุ้น งามแฮงพุ้น สวยๆ งามๆ เอาใส่หลายดอกละบาดนี้
เดี๋ยวพ่อ
ใช่ล่ะ โอ้ย บ่เห็น เกือบเหยียบ โอ้ โอ้ ไม้ เกือบไม้ตกใส่หัว นะ โอ้ย เห็ดตุปุอยู่ขา พุ้น กำลังแกงแซ่บจังนี่ มา มา นี่มาทางพี้ ตามเด้อ เห็ดเผิ้งเลือดไป อ่ะ นี่ดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งเลือดหนึ่งดอก สวยๆ งามเลย โอ้ย หักพอดีเลยนี่ มา ดอกนี้ให้งามแฮงพี่น้องเอ้ย บาด เห็ดเผิ้งดำ พุ้น อุ้ย พู้น อุ้ย พู้น งามคัก งาม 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 เอาไปลุ้นมึงอีกพี่น้อง ลุ้นมึงไปเรื่อยๆ มา มาพี่น้อง มาเบิ่ง เบิ่งสิได้ใส่ได้บ่นี่ เห็ดผึ้งดำ
โอ้ย มันสิได้แต่ขาบ่
โอ้ย พู้น โอ้ย แต่ว่ามันอันนี้อยู่เด้ ได้อยู่ ได้อยู่ พู้น ขามันกะตัน เอา ได้ส่ำนี้ก็เอา นะ เห็ดผึ้งเลือดดอกหนึ่งพี่น้อง ได้อยู่ดอก ตัดขาออกที่ยาวๆ นี่ก็ได้ มาพี่น้องมา เห็ดปวกบาดนี้ พู้น เห็ดปวกอีหยังเอ้ย พู้น แต่ว่ายังใส่ได้อยู่พี่น้อง พู้น พู้น ข้างในพู้น พู้น แต่ว่ามันบาน โอ้ ดึงเอาเลย ดอกบานมัน พอได้แกงแล้วละมื้อนี้ เอาดอกนี้ก่อน พอได้เก็บอยู่เรื่อยๆ อยู่พี่น้อง นี่ดอกนึง โอ้ หา มาพี่น้องมา พ้อเรื่อยๆ พ้อเรื่อยๆ พู้น พู้น เก็บสองมือเลย นะพี่น้อง มาเก็บเห็ดผึ้งขมิ้น โอ้ หาเห็ดก็อึดแฮงพี่น้องเอ้ย มัน เอ้า สิเบิดส่ำนี้ล่ะเห็ด หาก็บ่เห็น เอามาสรุปยอดเห็ดพี่น้อง พู้น กายเครื่องอยู่ เห็ดรวม เห็ดผึ้งดำแน่ เห็ดผึ้งเลือดแน่ เห็ดปวกแน่ รวมเห็ดมื้อนี้ เอา ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง มื้อนี้กลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ